สวัสดีครับเอ่อผมชื่อธนกิจศิริกิติกุล ชื่อเล่นชื่อซิกครับ
เป็น
เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่า
เห็นบอกว่าเป็นทีมงานหรือเป็นสตาฟ
เป็นทีมอาสาครับ
ทีมอาสา
ช่วยอาจารย์หม่า
อ่าฮะทำอะไรบ้างฮะในอาคารอาจารย์หม่า
ก็ทำทำทำทุกอย่างครับ ตั้งแต่ เอ่อลงทะเบียน ตั้งแต่ดูแล เอ่อสถานที่ แล้วก็หลักๆเลยก็คืออยู่หน้าท่านอาจารย์ ยืนอยู่ข้างหน้า ที่ท่านอาจารย์ให้คำปรึกษา
ยืนอยู่ เดี๋ยว
ครับ
หมายถึงว่าเวลาตอนที่เวลาลูกศิษย์เดินเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เอ่อตอนที่ลูกศิษย์เข้ามาให้ลูกศิษย์เข้ามาถามถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับปัญหาต่างๆอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เราต้องคอย คอยจำให้ท่าน นะครับบางทีบางทีเขาตอบมาอย่างนี้ลูกศิษย์บางคนก็จะตื่นเต้นเวลาเจอท่านอาจารย์ก็จะครับครับครับ
อืม เขาจำไม่ได้อ๋อ
จำไม่ได้อะไรประมาณนี้
แล้วเวลาจะเดินมาถามอีกทีเราจะต้องจำได้ว่าคนนี้อาจารย์ตอบไปว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอ๋อ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อย่างนี้แสดงว่าเวลาใครมาใครเดินไปหาอาจารย์แล้วถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้พอกลับออกไปแล้วเนี่ยไปหาคุณซิกได้
ก็คือถ้าผมจำได้
อ้าว <laughs> โอเค
<laughs> ครับแต่ส่วนใหญ่จำได้
อัน อ่าฮะอันนั้นอันนั้นเป็นหน้าที่ใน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 ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าในอาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเวลาอาจารย์มีการเรียนการสอน
ครับครับ ครับ
อ่าฮะแต่ที่มานั่งในวันนี้เห็นบอกว่ามีประสบการณ์
ครับ
ในเรื่องของการทำฮวงจุ้ย
อย่า ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ก็เอ่อถ้าถ้าในเรื่องของทำฮวงจุ้ยปกติเอ่องานที่บ้าน ก็จะ มีงานอยู่ตลอด
อ่าทานโทษทำธุรกิจอะไรครับ
เหล็กดัดมุ้งลวดโครงหลังคาเอ่อประตูรั้วที่เกี่ยวกับเหล็กทั้งหมด
อ๋ออย่างนี้ใครจะทำอะไรที่เป็นเหล็กดัดนี่คุยกับคุณซิกได้เลย
ครับ ได้ ได้ครับได้
ลายลายเหล็กดัดนี่เขาว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกัน
ครับในทางฮวงจุ้ยใช่
ในเรื่องฮวงจุ้ย อย่างนี้เราก็ทำเป็นลายที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยได้
ได้
อ่าฮะ
ได้
อ่าเป็นรูปเหล็กแปดเป็นรูปเหรียญจีนอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่แต่โดยส่วนใหญ่โดยปกติเนี่ยลูกค้าเขาจะมีลายของเขามาอยู่แล้ว
อ่า อืมคนอื่นที่เขาไม่รู้ฮวงจุ้ยเขาก็จะมีลายเป็น
อ่า ถูก ใช่
สวยๆงาม
ใช่การที่เราจะไปบอกเขาว่า ไม่ดีหรอกเปลี่ยนเอาลายฮวงจุ้ยนะหรือเอาลายดีๆอย่างเงี้ย
ๆอืม
บางทีเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ไม่อยากเอาเราก็
อืม อืม
เราทำตามความต้องการของลูกค้า
โอเค อืมแต่ถ้าใครอยากจะทำแบบฮวงจุ้ย
ได้ครับทำได้
โอเค อันที่บ้านเราก็ทำฮวงจุ้ยของเราไปตามปกติตามที่อาจารย์สอน
ทำครับ ทำครับ
ก็มีงานเป็นปกติ
มีงาน
อ่าฮะแต่ที่พิเศษก็คือ
ครับ พิเศษก็คือหลังจากที่บูชายายาครูมหาทัสสะ
อือฮึ
ครับก็งานโดยส่วนตัวเนี่ยคือที่บ้านเนี่ยจะทำเป็นแบบครอบครัว งานโดยส่วนตัวเนี่ยก็จะทำนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อยเยอะแยะไปหมดแล้วแต่ก็เหมือนลงทุนนั่นนี่อะไรเงี้ยครับปกติเอ่อพอบูชายาครูไปเนี่ยงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเนี่ยมันก็เยอะขึ้นจากปกติแค่เราก็ทำบ้างแล้วก็ออกไปหาลูกค้าซะส่วนใหญ่คือลูกค้าไม่ได้ต้องการอะไรขอแค่เราไป
อือฮึ อืม
แค่นั่งคุยเขาพอใจแล้ว
อือฮึ อือฮึ
อ่าทีนี้พอเราบูชายาครูไปกลายเป็นเราต้องลงไปทำเยอะขึ้นลงไปทำเยอะขึ้นก็แปลกใจเพราะว่าโดยปกติเนี่ยจะตั้งตั้งเคล็ดหรือตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเราจะดูความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาว่าว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เออ อืม
อยู่ๆงานที่เราต้องทำเนี่ยมันเยอะขึ้น
อืม
เราก็แปลกใจก็สามวันผ่านไปเราก็เอ๊ะมีการปรับฮวงจุ้ยอะไรใหม่หรือเปล่าก็เท่าที่รู้ก็คือเราได้บูชายาครูไว้
อือฮึ
ก็เลยเอ๊ะสงสัยเราขอไม่ดีหรือเปล่า
อืม
งานเราเลยเยอะอ่ะใช่ถูกต้องเพราะถ้าทำฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาสบาย
งานทำไมเราเหนื่อยขึ้น อืม อันนี้อันนี้เป็นหลักที่อาจารย์เคยสอนอยู่เสมอ
ๆใช่มันมีเวลาเองมันไม่ต้องไปนั่ง
ถ้าคุณทำฮวงจุ้ยคุณจะมีเวลาว่างงานคุณก็ยังเดิน
เดินครับ
ที่ผ่านมาเราเป็นแบบนั้น
เป็นแบบนั้น
อือหือแต่พอตั้งแต่ได้ยามาทัศาไป
อ่า ใช่ก็เราก็งานในส่วนที่เราต้องลงแรงเองเนี่ย
อืม
เยอะขึ้น
อือหือ
อ่าเราก็มานั่งดูเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะยาเราก็ลองขอใหม่
อืม
อ่าครับขอใหม่เอ่อว่าให้งานในส่วนในส่วนที่เรารับผิดชอบเนี้ยคือให้มันเบาๆแต่ว่าเงินน่ะอ่ายังเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิม
อืมอือหือ
อะไรอย่างนี้ครับละ
ขอ
ขอเลยครับอธิษฐานครับขอเลยเพราะยาครูตัวนี้ที่ได้ไปเอ่อขอได้ทุกเรื่อง
อืม
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ท่านอาจารย์ว่าอย่างนั้นอ่าเราก็ลอง
จะเป็นไงฮะ
ก็งานที่เราต้องลงลงลงทำเองเนี่ยน้อยลงก็อ่ะเหมือนปกติแล้วแต่เงินเข้ามาเยอะขึ้น
อือหือ
ก็คือโดยปกติเราก็ทำนู่นทำนี่ไว้เยอะทีนี้มันก็มีรายได้จากทางอื่นๆที่เราทำเราก็ทำกับน้องบ้างทำกับเพื่อนบ้างแล้วแต่เงินมันก็จะก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเข้าบัญชีโดยอยู่ตลอด
อืม
มันก็มีความสุขมันติ้งติ้งติ้งทั้งวันงี้
อืม อืม
อ่าอะไรประมาณนี้อ่าเราก็โอเคก็
อืม
happy
นี่เป็นคิดว่าเป็นเพราะยาครู
ใช่คิดว่าเป็นเพราะยาคูมีส่วนมาก
ถ้ามันถ้าเราไม่ได้บูชายาครูไปเราทำฮวงจุ้ยของเราไปตามปกติ
ครับ
คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไหมฮะ
เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาหน่อย
อืม
ครับแต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่บูชายาคูไปเนี่ย ทำอะไรก็ง่าย
อืมเหมือนยายาครูชื่อยาอะไรนะ
ทำยามหาทัสสะสิทธิเซต่อจี
เหมือนมันเข้ามาเร่งในช่วงนั้น
ใช่
ทำให้เรา เขาเรียกอะไรเหมือนบูสต์ให้มันเร็วขึ้นอะไรมากขึ้น
ถูกต้องครับใช่จากปกตินี่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
อ่าสามเอ่อสี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้เงินมา
อืม
อ่าก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้โดยปกติ
ครับ
โดยโดยปกติในงานของผม เอ่อแต่ว่าตั้งแต่บูชายาครูนี่มาทุกวัน
อืม
คือ คือเรามีความสุขกับการที่ กับการที่เงินเข้าและแมสเสจดัง
อืมอันนี้อันนี้เป็นใครก็มีความสุขฮะ
อะไรประมาณนี้ อ่าครับมันอ่ามันก็ปิ้งปิ้งทุกวันคือทุกวันต้องได้ตังค์
อืม อืม จะมากจะน้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เข้าทุกวันนี้เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
ถูก เข้าทุกวันใช่ตั้งแต่บูชายาคูไม่ขาด
เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือตอนแรกเราไปทำอะไรผิดที่ที่บอกว่างานตั้งแต่ได้ยาครูวันแรกๆไปแล้วงานมันเยอะเราเหนื่อย ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง
เอ่อ
บอกไว้เป็นวิทยาทาน
ถ้าถามผมผมคิดว่ามันไม่ผิดพลาดแต่ว่า เอ่อก็ก็งานมันเยอะ
อืม
มันก็โอเคมีงานทำ
อืม แต่เราเหนื่อยไง
ถูกเราเหนื่อยเราอาจจะอธิษฐานผิดหรือเปล่า
อ๋ออาจจะไม่ได้บอก
อ่าอะไรอย่างนี้
คือบอกว่าขอให้มีงานมีเงินแต่ลืมไปบอกว่า
อ่าใช่ เอ้ยมันเหนื่อยไป
<laughs> โอเคโอเค เป็นเรื่องของการอธิษฐานจิต
<laughs> เป็นเรื่องของการอธิษฐาน
เรื่องของการ เคารพบูชาศรัทธาไปถึงครูทำนองนั้นใช่ไหม
เราเคารพบูชาศรัทธาถึงครูอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ยาครูเนี้ยเหมือนเข้ามาเร่ง
อืม
อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าคุณทำฮวงจุ้ยปกติไม่ได้คุณต้องใช้ยาครู
อืม
เพื่อเหมือนกับว่าให้มีมาทดแทน
อืม
ทดแทนสิ่งที่คุณเสียอยู่
อืม
อ่าทีนี้เราเราทำเราทำฮวงจุ้ยโดยปกติอยู่แล้วแล้วเราได้ยาครูเข้าไปมันก็เบิ้ล
อืม อืม
อ่าผมคิดว่าแบบนั้น
อืม นี่คือเรื่องราวของคุณธนกิจสิริกิตติกุลหรือคุณซิกนะฮะหนึ่งในทีมจิตอาสาที่คอยช่วยเหลือช่วยงานอาจารย์
ใช่
ที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมฮะ
จะฝากถึงคุณผู้ชมฝากถึงท่านอาจารย์ก่อนครับก็คือต้องขอบคุณขอบคุณท่านอาจารย์ครับมากๆที่ทำให้เราได้มีโอกาส
อืม
เอ่อเรียนได้มีโอกาสใช้วิชาได้มีโอกาส หลายๆอย่างเอาวิชาไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือสอนให้เราใช้เป็น เพราะว่าเวลาออกไปทำงานข้างนอกเราเราต้องมีชีวิตต่อไปดังนั้นถ้าเรามีความรู้ เราก็ไม่กลัวที่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อ่า
อืม
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านอาจารย์ กับศิษย์ ก็อยากจะให้เชื่อมั่นตั้งมั่นคือคือที่สุดแล้วของการทำฮวงจุ้ยเนี่ยต้องมีคุณธรรมก่อน
อืม
คุณธรรมเป็นสิ่งสำคัญท่านอาจารย์บอกว่าคุณธรรมนี่สำคัญที่สุดจะทำฮวงจุ้ยขึ้นดี ยังไงก็แล้วแต่คุณธรรมนี่ต้องมาก่อน แล้วก็ต้องช่วยตัวเราเองก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่คือนึกอะไรไม่ออกก็มาขอ
อืม
มาขอพรขออาจารย์ครับขอพลัง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเราได้พลังไปแต่เรากลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆอ่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยน
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมคุณก็ต้องมาขอมาขอมาขออะไรอย่างนี้
ครับ ต้องเอาตัวเองออกมาจาก จากเรื่องแย่ๆซะก่อน่อืม
ใช ใช่คือเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนเราต้องทำฮวงจุ้ยเราต้องเข้มงวด
อืม
อ่าก่อนแล้วเวลามันเกิดมันเกิดเป็นพลุแตก
อืม
อืม
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะหลายต่อหลายคนที่มักจะส่งข้อความหรือพิมพ์คอมเมนต์เข้าไปในแฟนเพจทำนองว่าช่วยด้วยเอ่อตอนนี้แย่ไปหมดแล้วไม่รู้จะทำยังไงอยากขอให้อาจารย์ช่วยคืออย่างที่คุณซิกบอกครับ ดึงตัวเองออกมาจากเรื่องเหล่านั้นซะก่อนเช่นถ้าคุณอยู่ใน อยู่ในพื้นที่ที่มันเหม็น
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันเหม็นจังเลยอาจารย์ช่วยที
ครับ
ง่ายที่สุดเลยคุณคุณเดินออกมาจากตรงนั้น
ถูกครับ
นะฮะแล้วก็ไปหาอากาศบริสุทธิ์
ถูกครับ
ฮวงจุ้ยก็เหมือนกันถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ดีอยู่ในสถานที่ที่มันแย่อยู่เสียงดังกลิ่นเหม็นรบกวนเดินออกมาซะนะฮะแล้วก็ไปหาพื้นที่ใหม่ถ้ายังทำไม่ได้ก็อย่างน้อยวันหนึ่งไม่ได้อยู่ ในที่ตรงนั้นตลอดเวลา
ครับ
อันนี้คือการทำฮวงจุ้ย
ครับ
นะฮะเรื่องการเรียนรู้ฮวงจุ้ยมีหลายระดับนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนรู้ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องมานั่งเรียนที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าตรงนี้นะครับถ้ามาไม่ถูกโทรศัพท์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้หรือดูรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าและแน่นอนถ้ามาถึงที่นี่ไม่รู้จักใครมาคนเดียวเดินมาหาคุณซิกได้เลยนะฮะ
ครับ
ยินดีให้คำปรึกษาในเบื้องต้นวันนี้ขอบพระคุณคุณซิกมากที่มาแชร์ประสบการณ์กันตรงนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ